สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับ Chevrolet Captiva ซี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มีปัญหาคือไฟ DPF นะครับ ไฟเผาเขม่าโชว์กระพริบนะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์ แล้วก็ไฟลดกำลังเครื่องยนต์โชว์นะครับ กับโค้ดปัญหา พี สอง สี่ สอง เอฟ นะครับ เราจะฟื้นฟูและแก้โค้ดนะครับ แบบนี้จบแน่นอนครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทางด้านเทคนิคนะครับ มีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ไฟ DPF โชว์นะครับ บนหน้าจอนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสิบ กิโลเมตรครับ มีปัญหาอย่างที่บอกเลยนะฮะ ก็คือมีไฟเครื่องยนต์ มีไฟ DPF กระพริบ แล้วก็มีไฟลดกำลังเครื่องยนต์ครับ โค้ดปัญหาที่เราเจอก็คือ พี สอง สี่ สอง เอฟ นะครับ Diesel Particulate Filter หรือ DPF นะฮะ Restriction not Regenerable นะครับ หมายความว่ามันไม่สามารถที่จะทำการ regen ตัวเองได้แล้วครับ มันอุดตันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ กล่องเกิดการล็อกการทำงานเลยครับ ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้ครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Chevrolet Captiva ดีเซลนะครับ ซี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ มีปัญหาคือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วก็ไฟลดกำลังเครื่องยนต์โชว์นะครับ บริเวณหน้าจอนะครับ ท่านเจ้าของรถครับนำมาให้เราตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่าเราเช็คโค้ดแล้วนะครับ เจอโค้ด พี สอง สี่ สอง เอฟ นะครับ พี สอง สี่ สอง เอฟ เนี่ยนะฮะบ่งบอกเลยก็คือปัญหาเกิดขึ้นจากระบบ DPF ครับ Diesel Particulate Filter นะครับ หรือระบบกรองไอเขม่าไอเสีย กรองอนุภาคไอเสียนะครับ มันเกิดการอุดตันนะครับ เกิดข้อจำกัดนะครับในการทำงานนะครับ เคสนี้นะครับเราแนะนำให้จูนปิดโค้ดนะครับ แล้วก็ทำการฟื้นฟูนะครับบำบัดนะครับตัวกรอง DPF ครับ ให้กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องไฟโชว์จุกจิกนะครับ พร้อมทั้งการจูนเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดไปให้พร้อมกันเลยครับ
Chevrolet Captiva Diesel นะครับ เป็นโฉม ซี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสิบ กิโลเมตรนะครับ มีปัญหาคือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วก็ไฟด้านขวานะครับ ที่มีลูกศรชี้ลงนะฮะ ที่เป็นรูปเครื่องยนต์ ก็คือไฟลดกำลังเครื่องยนต์ครับ ไฟจำกัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ แบบนี้นะครับ ระบบนะครับ อี ซี ยู ของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ของตัวรถเนี่ยตรวจสอบพบนะครับ ความผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ มาสแกนโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าอะไรที่ทำให้เกิดโค้ดปัญหานะครับ สแกนปุ๊บเจอเลยนะฮะ โค้ดที่เราเจอก็คือ พี สอง สี่ สอง เอฟ Diesel Particulate Filter หรือ DPF Restriction Not Regenerable นะครับ แบบนี้นะฮะ คือระบบการตรวจสอบความผิดปกติของตัวรถเนี่ยนะฮะ ตรวจสอบพบนะฮะ ในระบบ DPF ของรถคันนี้เนี่ยมันเกิดความผิดปกติแล้วครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ regen ตัวเองได้ ไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะฮะ จำเป็นที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านำรถมาให้เราตรวจสอบครับว่าไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นจากอะไรนะครับ เราทำการเช็คโค้ดแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นโค้ด DPF ครับ เคสนี้นะครับเราจะแนะนำให้ลูกค้านะครับทำการฟื้นฟู cat เดิมนะ แล้วก็ DPF เดิมนะฮะ ให้สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้นะครับ โดยเฉพาะตัว DPF นะครับที่เป็นตัวกรองเขม่าไอเสีย หรือกรองเขม่าดำนั่นเองมันเกิดการอุดตันนะครับ ระบบไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะบำบัดตัวเองได้นะครับ เพราะมันเกินกว่าที่จะทำได้แล้วนะครับ แต่เราจะใช้วิธีการ ฟื้นฟูนะครับ โดยใช้น้ำยาพิเศษของเรานะครับ รวมทั้งการโปรแกรม อี ซี ยู ครับ เพื่อแก้ไขโค้ดนะครับที่มันจะ sensitive นะครับ ให้สามารถที่จะทำงานได้อย่างดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองการทำงานกับอุปกรณ์ปัจจุบันได้นะครับ แน่นอนครับอุปกรณ์ ในส่วนของการกรองเขม่าเนี่ยมันอาจจะเกิดการอุดตันได้นะครับ เราสามารถที่จะฟื้นฟูให้กลับมาได้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็ไฟเนี่ยจะไม่โชว์นะครับ จะไม่จุกจิกอีกต่อไปนะครับ คันนี้นะครับเราพิเศษเลยก็คือเราจะทำการจูนเพื่อเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดไปด้วยเลยครับ
ก่อนซ่อมเรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวรถนะฮะ ตอนนี้นะครับเรา on สวิตช์นะครับ ไฟต่างๆดับไปแล้ว แต่ไฟตัวเครื่องยนต์แล้วก็ไฟลดกำลังเครื่องยนต์เนี่ยไม่ดับนะฮะ เราติดเครื่องยนต์มาใหม่นะครับ เราดูว่ามีไฟอะไรที่ยังติดค้างอยู่บ้างนะครับ ทางด้านซ้ายคือไฟเครื่องยนต์ ทางด้านขวาก็คือไฟลดกำลังเครื่องยนต์ครับ ส่วนไฟประแจกับการน้ำมันเครื่องนี้ไม่เป็นไรนะครับ เป็นไฟเช็คระยะนะครับ แน่นอนครับ เราต้องทำตามขั้นตอนที่เราแจ้งไปเลยครับ ก็คือการฟื้นฟูแล้วก็แก้โค้ดครับ ตอนนี้นะครับเราทำการล้างนะครับในระบบ ไอ ดี ก่อนเลยนะครับ เราใช้น้ำยา Intake และ อี จี อาร์ Cleaning นะครับ เป็น Treatment นะครับที่ทำการรักษาแล้วก็ทำการฟื้นฟูนะครับระบบก่อนนะครับ แต่เราจะทำที่ในระบบห้องเผาไหม้ก่อนนะครับ เราจะฉีดน้ำยาพ่นเข้าไปนะครับในห้องเผาไหม้เพื่อเกิดการเผาไหม้นะครับภายในระบบนะครับ เรียกว่าขั้นตอนนี้ว่าการ decarbonization นะครับ ก็คือการทำให้ตัวเขม่าคาร์บอนเนี่ยที่มันติดค้างอยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะมันหลุดหลุดออกไปจากตัวภายในเครื่องยนต์ครับ เราจะทำทั้งด้าน ไอ ดี และไอเสียครับ หลังจากที่เราแก้ไขในส่วนนี้แล้วนะครับ ก็ทำให้ในส่วนของการฟื้นฟูเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดการทำงานแล้วนะครับ แต่หลักๆของเราแล้วจริงๆมันอยู่ที่ระบบ DPF ครับ มันอยู่ในระบบไอเสียครับ ตอนนี้นะครับในระบบ ไอ ดี ของเราสะอาดแล้วนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ โดยการที่พ่นนะครับน้ำยาทำความสะอาดเข้าไปนะครับ เกิดการปฏิกิริยานะครับทำให้คาร์บอนเนี่ยมันหลุดออกมาจากตัวชิ้นส่วนภายในนะครับ ตั้งแต่ระบบ ไอ ดี อี จี อาร์ นะครับ แล้วก็พอร์ต ไอ ดี นะฮะห้องเผาไหม้นะฮะรวมทั้งตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ให้หลุดออกมาภายนอก หลังจากนั้นนะครับ เราทำในด้านของ DPF ครับ เราจะใช้น้ำร้อนนะครับที่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ เทเข้าไปนะครับในตัวหม้อ DPF ครับ ขั้นตอนของเรานะครับ ขั้นตอนนี้เราประเมินแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดตัว DPF มาทั้งตัวนะครับ เราใช้การล้างภายในรถได้เลยครับ มันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับของการอุดตันครับ ถ้าเราตรวจสอบแล้วมันยังได้ เราจะล้างในรถครับ เพราะป้องกันความเสียหายนะครับจากอุปกรณ์ที่เราถอดออกมานะครับ มันมีขั้นตอนและความยุ่งยาก ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก ถ้าเราถอด DPF ออกมาจากตัวรถนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเราล้างที่ตัวรถล้างได้ครับ ในรอบแรกๆที่เราล้างเนี่ยนะฮะ น้ำที่เราล้างนะครับหรือน้ำยาที่เราล้างเนี่ยมันก็จะออกมาช้านะครับ ก็แสดงว่าเกิดการอุดตันจริงครับ หลังจากที่เราล้างหลายๆรอบแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะ มันมีความคล่องตัวนะครับ ดีขึ้นขึ้นครับ ตะแกรงรังผึ้งภายใน DPF เนี่ยนะฮะมันเกิดความสะอาดมากขึ้นครับ ในน้ำร้อนที่เรานำเข้าไปนะครับในระบบนะทำให้เกิดการเปื่อยยุ่ยนะครับ เกิดการสลายตัว เกิดการอ่อนตัวนะครับของตัวเขม่าคาร์บอนที่มันเกาะอยู่แข็งๆเนี่ยนะฮะ มันเกิดความนุ่มนวลนะครับ มันเกิดการหลุดออกมาได้บางส่วนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันจะต้องใช้น้ำยาในการล้างทำความสะอาดอย่างเข้มข้นอีกทีหนึ่งนะฮะ เบื้องต้นเราดูแล้วว่าตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรา
ทดสอบด้วยน้ำร้อนเนี่ยนะฮะมันออกได้ดีขึ้นแล้วแล้วเราก็เติมน้ำยาทำความสะอาดเข้าไปในระบบนะฮะเราเติมเข้าไปนะครับก็ต้องมีเทคนิคแล้วก็มีข้อควรระวังหลายอย่างนะครับที่เราจะทำการแก้ไขในครั้งนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันจะต้องมีความระวังนะครับแล้วก็ safety นะครับเป็นสำคัญเลยนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วมาดูกันครับตอนนี้นะครับทุกอย่างขั้นตอนเราโอเคหมดแล้วนะครับ เราจะ ทำในขั้นตอนต่อไปก็คือในส่วนของการโปรแกรม อี ซี ยู ครับในการปิดนะครับการทำงานของ DPF เลยนะครับแล้วก็ปิดโค้ดนะครับที่มันจุกจิกนะครับแน่นอนครับถึงแม้เราจะล้างอย่างสะอาดก็ตามนะแต่มันก็จะได้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการใช้งานครับแต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ครับแต่เพื่อลดปัญหานะครับลดความจุกจิกในอนาคตเราจะโปรแกรม อี ซี ยู ปิดไปเลยฮะตอนนี้นะครับพร้อมแล้วฮะเรา on switch start เครื่องยนต์ครับเรามาดูครับว่าจะมีไฟอะไรติดค้างอีกหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับทุกอย่างดับหมดแล้วครับ ไฟเครื่องยนต์ไฟเผาเขม่านะครับแล้วก็ไฟลดกำลังเครื่องยนต์ไม่มีแล้วครับตอนนี้เราจะนำรถออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนครับเราคันนี้มีการจูนเพื่อเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดไปด้วยนะครับแน่นอนว่ามันต้องขับดีขึ้นแน่นอนครับค่าต่างๆกลับมาดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าอากาศนะครับแล้วก็ค่าแรงดันในท่อไอดีหรือค่าเทอร์โบนะฮะตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานดีครับอัตราเร่งดีเลยนะครับท่านเจ้าของรถขับเองเลยนะครับบอกว่ามีความแตกต่างชัดเจนครับว่าขับได้ดีขึ้นครับ อัตราเร่งอะไรดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วก็เครื่องยนต์เสียงการทำงานนะครับนิ่มขึ้นนะฮะอันนี้เป็นคำบอกเล่านะครับจากท่านเจ้าของรถนะฮะว่ามันแตกต่างอย่างชัดเจนครับคันเร่งเบาลงกว่าเดิมนี่ชัดแน่นอนครับเพราะว่าเนื่องจากมันไม่อุดตันและในระบบแล้วนะฮะ ไอเสียออกได้ดีออกได้คล่องนะเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ก็ทำงานได้เต็มสมรรถนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในเคสนี้ครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสามารถโทรเข้ามานัดซ่อมกับเราได้เลยครับสำหรับเคสนี้นะครับจบแน่นอนนะฮะ